ตายายเอ้ยอย่าฝนตกเด้อวันนี้
โอ้ยลงเม็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทางเยี่ยวบอกตายายมาทันทีเลยว่ะ ฝนลงเม็ดแล้วโอ้จบเกมเลยเขาลบหมด นี่ใส่ไงใส่ไงขี่มูมาเลยมือนี้ รถเสียตีน
ใครโทรให้ฝนมาตก ใครขับ อย่าบอกว่าน้อง
เบอ
ตรงเลยตรงเลย
ร์สาวสาวสาวขึ้นขึ้นขึ้นอีหนูขึ้น
ขวานิดนึงหักขวานิดนึง
หูขวามาน่ะ
มาเลยเสียเบสมาเลยโบ๊ทมาเลยโบ๊ท หิง หิง จัดให้เขาฟังหน่อยดิ สักหนึ่งชุดจัดให้เขาฟังหน่อยดิ ขอหวอหน่อยดิจัดหวอให้หนึ่งชุดดิ
มื่อนี้ มื่อนี้หนีโรงเรียนเลยเนี่ย
โบ๊ทจัดมาโบ๊ทจัดมาก่อนโบ๊ท
ผู้สาว
เอา
อย่าเบรกไปนี่หนูอย่าเบรกไว้เออ
ไม่ดังเท่าไหร่ครับเสียงแตรรถแห่ครับ เบาๆอย่าอุดหูแล้วกันคนที่อยู่ข้างหน้าตาเต้ยอุดหูทำไม
โอ้ burn ยางด้วย burn ยาง burn ยาง
เกียร์สามหมดเลยเกียร์สามหมดเลย
burn ยาง burn ยาง
น้องนนท์
อันนี้เพิ่งจะหัดขับด้วยนะนี่นะ
น้องนนท์อยู่ไหน
มสามมสาม
พ่อเป็นเทรนเนอร์
น้องนนท์ขับรถหรือว่าน้องนุ่น
น้องมิ่งน้องมิ่งดัมซิ่ง
นนนุ่นขับรถ มันขี่คอกันขับเหรอ สยองเอาปูนไอ้เต้ย เต้ยรถไปจอดฝั่งนู้นก็ได้ เดี๋ยวให้รถกระบะถอยไปก่อนก็ได้รถเต้ยแอบขวามาวะ มันไปได้อยู่แล้วแหละเนี่ยตามตูดคันเขียวไปเลย
เรียบร้อยฝนตกมาแล้ววันนี้
ไอ้ ถอยก่อนคันเขียวถอยก่อนแป๊บนึง ถอยตรงอ่ะถอยตรงไปก่อนให้คันน้องนนท์มาก่อน ไปออกไปเลยน้องนนท์หลบแล้วออกไปเลย หนูลงเดี๋ยวพ่อขับเองลูก ใส่เกียร์ถอยนะดิโบ๊ทใส่เกียร์ถอยดูดิมันเป็นยังไง ลองใส่เกียร์ถอยดูดิ เอาหิงรออะไรล่ะ โอ้
แน่ใจ คิดถึงพี่อยู่สิครับ
บด
พี่ตั๊กด้วยนะครับ
หล่อจัง
เส้นก็
มาต่อให้สองคันเลย
เป็นคนโลกเห็นมัน
ไปจอดข้างนอกเลยรถเปล่านะครับเทเรียบร้อยนะครับไปจอดทางทิศตะวัน เหนือนะใต้นะครับ โอ้ไอ้ขยับเลยเฮ้ยเหนือตายถึงโมปินาที เอารถปูนถอยมาเลย
ตาไล่เว้ย
ก็จะกดโทรศัพท์เรามาอ่านเลยเนาะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แกตลาดได้แกโลกแกเยอะแก
ไปลงกันทางยอพี่ไม่ไป
ไล่สดนี่ลงอย่าง
ตรงเลยนู่นตรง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  ตรงไป
หัวมันหันมันหัวอย่างที่แอล
เหยียบคันเร่งหน่อยดี อุ๊ยทำไมนม
เอ๊ะมันอาจจะ อ้วนมัน
พ่อ ระวังมอไซค์เด้อ พ่อ